เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราต้องซื้อเกมมิ่งสมาร์ตโฟนมาเพื่อเล่นเกม ในเมื่อ Smartphone ทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยมันก็สามารถเล่นเกมได้เหมือนกัน วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ กับ Lenovo Legion Phone Duel 2 สวัสดีครับ ผมจา SpecPhone วันนี้เราจะมารีวิว Lenovo Legion Phone Duel 2 นะครับ ตัวนี้เป็นเกมมิ่งสมาร์ตโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Lenovo และตัวนี้นะครับจะเป็นเกมมิ่งสมาร์ตโฟนที่มีความแตกต่างจาก Smartphone ปกติทั่วไปนะครับ มันน่าจะตอบคำถามได้เลยว่าทำไมเราถึงต้องซื้อเกมมิ่งสมาร์ตโฟนมาเพื่อเล่นเกมนะครับ หลักการเดียวกับคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เรามีแล็ปท็อปธรรมดาสำหรับการทำงาน และเราก็มีแล็ปท็อปสำหรับการเล่นเกมหรือว่า gaming laptop นะครับสองอย่างนี้ก็มีความแตกต่างกัน เช่นเดียวกับตัว Lenovo Legion Phone Duel นะครับ ตัวนี้มันออกแบบมาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ ตัวช่วยที่ทำให้เราเล่นเกมได้สะดวกมากขึ้น รวมถึงระบบระบายความร้อนนะครับที่ Smartphone ปกติทั่วไปที่ขายเป็นรุ่นปกติเนี่ยมักจะไม่ได้เน้นย้ำในส่วนของการระบายความร้อนที่ดีแบบตัวนี้ ยังไม่รวมถึงฟีเจอร์อื่นๆที่ Lenovo Legion Phone Duel 2 ตัวนี้ทำได้นะครับ ว่าแต่จะมีอะไรบ้างนั้น ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับที่ทำให้เกมมิ่งสมาร์ตโฟนเนี่ยมันเกิดมาเพื่อการเล่นเกมโดยแท้จริงก็คือตัวช่วยในการเล่นเกมต่างๆ ที่เขาใส่มาให้แบบไม่ยั้งนะครับ โดยเฉพาะใน Lenovo Legion Phone Duel 2 เครื่องนี้นะครับมาพร้อมกับตัวช่วยเล่นเกมหลายอย่างมากๆเลย อย่างแรกที่เห็นแล้วก็โดดเด่นเตะตามากที่สุดก็คือในเรื่องของการออกแบบตัวเครื่องนะครับที่ดูมีความเป็นเกมมิ่งมีการใส่ไฟ RGB เข้ามาเพื่อให้มันมีความแตกต่างจาก Smartphone ปกติทั่วไป รวมถึงระบบช่วยเล่นเกมต่างๆนะครับอย่างตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ Octa Trigger นะครับหรือว่าปุ่มช่วยกดทั้งหมด 8 ปุ่มด้วยกันนะครับ จะมีปุ่มด้านข้างทั้งหมด 4 ปุ่มนะครับ เป็นปุ่ม R1 R2 แล้วก็ L1 L2 มีปุ่มด้านหลังสำหรับการ swipe นะครับ สามารถเซตปุ่มได้ และที่บอกว่ามันเป็น Octa Trigger เพราะว่าเขามีในเรื่องของตัว Force Touch อีก 2 จุดบริเวณตรงหน้าจอฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวามือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเซตปุ่มได้ทั้งหมด 8 ปุ่มเลย ถามว่าลักษณะการเซตปุ่มแบบนี้เหมาะกับเกมอะไรนะครับ เรียกได้ว่าเหมาะกับเกมทุกเกมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมอย่าง MOBA ที่ต้องมีการกด skill เยอะๆ เราอาจจะสามารถเซตปุ่ม L1 L2 แทนการซื้อของหรือว่าแทนการกด skill เสริม หรือถ้าเกิดเป็นเกมแบบ FPS หรือว่าเกมแนวเอาตัวรอดนะครับ อย่างพวก PUBG หรือว่า Call of Duty นะครับ เราสามารถเซตปุ่ม L1 L2 แทนการยิงการเล็ง ไปจนถึงการเซตปุ่มด้านหลังนะครับ แทนการสลับกระสุนการเปลี่ยนปืนอะไรพวกนี้ก็ทำให้เราเล่นเกมได้สะดวกขึ้น แล้วก็ได้เปรียบศัตรูเป็นอย่างมากเลยนะครับ อย่างที่2นะครับก็คือ Lenovo Legion Phone Duel 2 เครื่องนี้นะครับมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของ Gaming Smartphone เลยนะครับเราจะเห็นว่าระบบระบายความร้อนในแบบที่การเอาพัดลมมาติดหลังตัวเครื่องเนี่ยหลายรุ่นเขาก็มีทำมาแต่ว่าส่วนมากจะเป็นอุปกรณ์เสริมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานตัวพัดลมระบายความร้อนของ Smartphone เกมมิ่งรุ่นอื่นๆเนี่ยนะครับมันอาจจะเกิดเรื่องของการเกะกะในการเล่นนะครับมีน้ำหนักในตัวเครื่องเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าใน Legion Phone Duel 2 นะครับตัวพัดลมระบายความร้อนเนี่ยหรือว่าตัว Turbo Fan นะครับมันถูกใส่มาในตัวเครื่องเลยนะครับก็อยู่บริเวณกึ่งกลางตัวเครื่องถามว่าทำไมต้องเป็นตำแหน่งตรงนี้นะครับ Lenovo เขาก็ได้ทำการคิดมาแล้วว่าตำแหน่งที่วางตัวพัดลมนะครับแล้วก็วางพวก Vapor Chamber ต่างๆเนี่ยนะครับเป็นตำแหน่งที่เรียกได้ว่ามือเราสัมผัสน้อยที่สุดเวลาเล่นเกมนะครับสังเกตง่ายๆเวลาเราเล่นเกมนะครับถือเครื่องแนวนอนมือเราจะสัมผัสบริเวณด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของตัวเครื่องมากๆนะครับเพราะฉะนั้นบริเวณตรงด้านซ้ายด้านขวาตรงนี้ Lenovo ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเขาจะทำไงก็ได้ให้ความร้อนมาไม่ถึงบริเวณด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตำแหน่งที่เกิดความร้อนหรือบริเวณชิปเซตทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่บริเวณกึ่งกลางตัวเครื่องแล้วเขาเอาตัวแผง Vapor Chamber นะครับวางทับไว้เพื่อดึงความร้อนออกมาจากนั้นก็มีตัว Turbo Fan นะครับที่จะเป่าลมร้อนออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเล่นเกมนานๆตัวนี้นะครับผมลองทดสอบเล่นเกมต่อเนื่องแบบเป็นชั่วโมงเลยนะครับก็พบว่าความร้อนเนี่ยมันไม่ได้พุ่งสูงมากไปแม้ว่าผมจะเล่นเกมอย่าง Genshin Impact ที่ปรับการตั้งค่าสูงสุดนะครับก็ยังรู้สึกว่าตัวเครื่องเนี่ยยังจับถือได้สะดวกอยู่เหมือนเดิมเลยที่สำคัญนะครับการเพิ่มน้ำหนักตัว Turbo Fan เข้ามาเนี่ยนะครับทำให้น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมเนี่ยมันอยู่ที่200 กรัมนิดๆนะครับก็ถือว่าถ้าเทียบกับตัวระบายความร้อนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยผมว่ารับได้นะแล้วก็น้ำหนักมันก็ไม่ได้ถือว่าหนักกว่า Smartphone ปกติทั่วไปสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่า Smartphone หลายๆรุ่นตอนนี้นะครับหน้าจอขนาด 6.7 นิ้วขึ้นไปเนี่ยก็ล้วนมาพร้อมกับน้ำหนักที่200 กรัมบวกแล้วนะครับตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นมาคิดว่าเล็กน้อยนะผมว่าน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ50 กรัมสำหรับตัว Turbo Fan เนี่ยรับได้นะครับกับสิ่งที่มันทำได้นั่นเองนะครับ อย่างที่3นะครับก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ระบบการชาร์จเร็วนะครับต้องบอกก่อนว่า Smartphone ปกติทั่วไปในแบตเตอรี่ก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 มิลลิแอมป์อยู่แล้วนะครับเช่นเดียวกับตัว Lenovo Legion Phone Duel 2 นะครับตัวนี้ก็แบตเตอรี่เรียกได้ว่ามิลลิแอมมาใกล้เคียงกันแต่ว่าเขาจะมีเรื่องของระบบการชาร์จเร็วนะครับตัวนี้มีพอร์ตชาร์จทั้งหมด2พอร์ตในตัวนะครับแล้วก็สามารถเสียบชาร์จพร้อมกันได้ด้วยการเสียบชาร์จพร้อมกัน2พอร์ตนะครับจะให้กำลังไฟในการชาร์จไฟสูงถึง90 วัตต์เลยเรียกได้ว่าสูงเป็นอันดับต้นๆในอุตสาหกรรม Smartphone นะครับแล้วมันทำให้การชาร์จไฟเนี่ยชาร์จแบตเตอรี่กลับเข้าตัวเครื่องได้รวดเร็วจริงๆรวมถึงตัวแบตเตอรี่ของเขาเองนะครับก็ถือว่าใช้งานเล่นเกมได้ค่อนข้างต่อเนื่องยาวนานประมาณนึงนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ไปเปิดโหมด Rampage เพราะว่าการเปิดโหมด Rampage เนี่ยจะเป็นการเร่งประสิทธิภาพของตัวเครื่องให้สูงสุดนะครับแบตเตอรี่มันก็จะถูกกินพลังงานมากขึ้นอย่างไรก็ตามนะครับในกรณีที่เราเล่นเกมเป็นเวลานานๆต่อเนื่องนะครับ Lenovo Legion Phone Duel 2 นะครับเขาก็มีตัวช่วยอย่างการ bypass นะครับเราสามารถเสียบสายชาร์จแล้วก็ให้ตัวบอร์ดนะครับรับไฟจากอะแดปเตอร์ได้ตรงๆเลยโดยที่ไม่ผ่านแบตเตอรี่นะครับตรงนี้ก็จะช่วยให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยยาวนานมากขึ้นนะครับอัตราการเกิดแบตเสื่อมก็จะน้อยกว่า Smartphone ปกติทั่วไปถ้าเรา เทียบกับการเล่นไปชาร์จไปตลอดเวลานะครับ ถัดมาก็เป็นในเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการเล่นเกมนะครับ Lenovo Legion Phone Duel 2 นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับตัว Legion Assistant นะครับ วิธีการปัดเรียก Legion Assistant ก็คือในหน้าเกม ให้เราปัดหน้าจอจากด้านบนลงมา ก็จะมีเรื่องในส่วนของตัวแผง control ต่างๆ ของ Legion Assistant นะครับ มันก็จะมีในเรื่องของการบอกสถานะต่างๆ ของตัวเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ Wi-Fi การเชื่อมต่อ 5G ว่าขณะนั้นค่าสัญญาณเป็นอย่างไร มีค่า ping เท่าไหร่ สามารถปรับในเรื่องของความสว่างหน้าจอ ในเรื่องของความดังของเสียง รวมถึงสถานะการทำงานของ GPU แล้วก็ CPU ว่าตอนนั้นทำงานอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวหน้าจอเองนะครับ มี frame rate อยู่ที่เท่าไหร่ด้วยนะครับ รวมถึงตัว Touch Sampling Rate ตรงนั้นขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่ ไปจนถึงเรื่องของอุณหภูมิ แบตเตอรี่ แล้วก็ในเรื่องของโหมด Rampage นะครับ โหมดนี้เมื่อกดปุ๊บก็จะทำให้ปลดล็อกประสิทธิภาพตัวเครื่องทั้งหมดนะครับ มันก็จะทำให้การประมวลผลนั้นสูงขึ้นมาก ถัดมานะครับก็จะเป็นไอคอนต่างๆ บริเวณทางด้านขวามือนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดต่างๆของตัวฟีเจอร์ในตัว Lenovo Legion Phone Duel 2 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Turbo Fan นะครับที่เป็นการเปิดปิดพัดลม สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้ ตัว Wild Trigger นะครับที่สามารถเซตได้ทั้งหมด 8 ปุ่มด้วยกัน มีตัว Stream Mode ด้วยนะครับ Stream Mode ตรงนี้ของ Legion Phone Duel 2 เนี่ยเวลาเรากดเปิด Stream Mode ปุ๊บ เราจะสามารถเล่นเกมไปพร้อมกับการ stream เกมได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปต่ออุปกรณ์เสริมมากมาย ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ด้วย โดยตัวกล้องเนี่ยก็จะเด้งขึ้นมาจากบริเวณด้านข้างตัวเครื่องนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่าทำไม Lenovo Legion Phone Duel 2 นะครับถึงวางตำแหน่งของกล้องแปลกๆอยู่บริเวณด้านข้าง เพราะว่าเขาทำมาเพื่อให้รองรับการ stream นั่นเองนะครับ ส่วนการ stream ในตัว Legion Phone Duel 2 นะครับ ตอนนี้รองรับอยู่แค่ Twitch กับตัว YouTube เท่านั้นนะครับ ยังไม่รองรับ Facebook Gaming นะ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ Visual Plus นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับในเรื่องของความสว่างให้มันมากกว่าการตั้งค่าปกติของตัวเกมนะครับ มีเรื่องของตัว HDR ทำให้เราสามารถเห็นรายละเอียดต่างๆ ได้คมชัดมากขึ้น เห็นได้ง่ายมากขึ้น ก็ส่งผลให้เราเล่นเกมได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวช่วยอย่างตัว RAM Cleaner ก็ตรงตัวเลยนะครับ เป็นการเคลียร์ RAM มีตัว Bypass Charge อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ว่าตัวนี้สามารถเสียบสายชาร์จ แล้วเราก็เล่นเกมไปได้ด้วยเลย โดยที่ตัวอะแดปเตอร์เองมันจะจ่ายไฟเข้าบอร์ดโดยตรงนะครับ ก็จะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเรียกได้ว่ามีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นนะครับ แบตเสื่อมน้อยลง มีการตั้งค่า Force Touch นะครับ แล้วก็มีตัว Shadow Recording นะครับ อันนี้ผมว่าน่าสนใจมากๆสำหรับคนที่อยากจะอัดเกมไปอวดเพื่อนในโซเชียลนะครับ บางทีเราเล่นเกมในช็อตที่เรา kill ได้ บางทีกดอัดไม่ทัน หรือว่าถ้าเกิดเรากดอัดไว้ตลอดเวลา มันอาจจะทำให้เครื่องร้อนแล้วกินประสิทธิภาพ และทำให้ประสิทธิภาพของตัวเครื่องลดลงนะครับ เราสามารถใช้ตัว Shadow Recording โดยตัว Shadow Recording นะครับจะเป็นการอัดเหตุการณ์ย้อนหลังไป 15 วินาทีนะครับ สมมุติว่าผมเล่น ROV แล้วผม kill ได้ ผมก็กด Shadow Recording ก็จะอัดเหตุการณ์ล่วงหน้าก่อนหน้านั้น 15 วินาทีไว้ ผมก็จะได้คลิปเท่ๆ ตอนที่ผม kill คนอื่นได้นะครับ ไปอวดเพื่อนในโซเชียลมีเดียได้นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นในเรื่องของหน้าจอแสดงผลนะครับเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับการเล่นเกมบน Smartphone นะครับหน้าจอแสดงผลของเกมมิ่งสมาร์ตโฟนที่ดีเนี่ยนอกจากความละเอียดคมชัดขนาดหน้าจอใหญ่แล้วนะครับผมว่า Legion Phone Duel 2 เนี่ยตัวนี้ก็เรียกได้ว่าครบเครื่องสำหรับเกมมิ่งสมาร์ตโฟนดีๆเครื่องหนึ่งเลยนะครับอย่างแรกเลยคือการออกแบบของเขาเนี่ยไม่ได้เอาตัวกล้องหน้าไปฝังไว้ตรงไหนเลยนะครับก็กล้องหน้ามันอ่ะถูกเก็บไว้บริเวณด้านข้างตัวเครื่องอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าออกแบบมาสำหรับการสตรีมมิ่งโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ด้านหน้าเขาเลยเป็นหน้าจอแทบทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงตัวลำโพงเองที่วางตำแหน่งได้ค่อนข้างดีแล้วก็ลำโพงเนี่ยเรียกได้ว่าเสียงดังแล้วคุณภาพลำโพงดีมากๆนะครับก็เลยแลกมากับตัวน้ำหนักตัวเครื่องที่มันค่อนข้างเยอะเพราะว่าตัวลำโพงเนี่ยเขาใส่แม่เหล็กไว้เต็มเลยนะครับ ตำแหน่งของแม่เหล็กลำโพงของเขาเนี่ยมีมากมายนะครับก็เลยให้เสียงที่เรียกได้ว่าสมจริงเสียงดีเบสดังนะครับตัวนี้สามารถใช้ฟังเพลงดูหนังรวมถึงเล่นเกมเนี่ยได้เต็มอารมณ์มากๆนะครับส่วนตัวสเปคหน้าจอของ Legion Phone Duel 2 นะครับตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.92 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus นะครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ Gaming Smartphone ดีๆควรทำได้นะครับในเรื่องของอัตรา refresh หน้าจอนะครับหรือว่า refresh rate ตัวนี้มาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 144 Hz ก็ถือว่าอยู่ในระดับสูงของ Smartphone แล้วนะครับมีหลายเกมรองรับแล้วนะแต่ว่าส่วนมากก็จะอยู่ที่ 90 Hz หรือว่า 120 Hz แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันสามารถปรับอัตโนมัติได้นะครับส่วนเรื่องของ Touch Sampling Rate หรือว่าอัตราการตอบสนองหน้าจอเนี่ยเรียกได้ว่า Legion Phone Duel 2 นะครับตัวนี้มาพร้อมกับ Touch Sampling Rate สูงถึง 720 Hz ก็คือเราเอานิ้วแตะปุ๊บ skill ออกปั๊บนะครับเมื่อเทียบกับ Gaming Smartphone ยี่ห้ออื่นเนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบสนองได้ไวมากๆแล้วก็การตอบสนองเนี่ยเรียกได้ว่ารวดเร็วทันใจจริงๆนะครับกด skill เป็นออกกด skill เป็นออกเลยได้เปรียบคนอื่นเป็นอย่างมากแน่นอนครับส่วนสเปคหน้าจอด้านอื่นนะครับตัวนี้รองรับการแสดงผลแบบ HDR10 Plus นะครับแล้วก็รองรับการรับชมวิดีโอผ่านสตรีมมิ่งต่างๆแบบความละเอียดสูงสุดเลยนะครับแบบ Full HD เลยก็เรียกได้ว่าตัวนี้ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของการเล่นเกมแล้วก็ความบันเทิงได้เป็นอย่างดีเลยครับถัดมานะครับก็เป็นในเรื่องของการออกแบบตัวเครื่องนะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปช่วงต้นคลิปเนี่ยว่า Legion Phone Duel 2 นะครับมันมาพร้อมกับระบบไฟ RGB ทำให้มันดูมีความเป็นเกมมิ่งแต่อันนั้นก็เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าผมว่าสิ่งที่ทำให้มันเหมาะสมการเล่นเกมก็คือเมื่อเราจับถือ Legion Phone Duel 2 ในแนวนอนนะครับผมไม่ได้รู้สึกว่าผมจับมือถืออยู่นะผมมีความรู้สึกคล้ายๆกับการจับเครื่องเล่นเกมเครื่องหนึ่งเลยโดยเฉพาะเวลาที่ใส่ตัวเคสที่แถมมาให้กับในกล่องมันนะครับตัวเคสเนี่ยเขามีการทำลวดลายไว้บริเวณด้านข้างระหว่างข้างซ้ายข้างขวาเพื่อให้จับถือได้ถนัดมือมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ข้อสังเกตอย่างหนึ่งเวลาที่เราจับถือตัวเครื่องของ Legion Phone Duel 2 เนี่ยนะครับก็คือตำแหน่งต่างๆของมือเราเนี่ยจะถูกจัดวางไว้อย่างพอดีเลยแล้วก็จะไม่มีส่วนไหนงอกออกมาทำให้มือเราจับถือไม่สะดวกอย่างเช่นการชาร์จไฟนะครับอาจจะบางคนจะบอกว่าอ้าวถ้าสมมติเล่นไปชาร์จไปล่ะทำอย่างไรนะครับวิธีการเล่นไปชาร์จไปเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปชาร์จบริเวณพอร์ตด้านล่างของตัวเครื่องนะครับเราชาร์จที่พอร์ตด้านข้างแทนก็จะทำให้ในการถือเล่นเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากวนมือเราเลยนะครับรวมถึงตัวตำแหน่งของลำโพงเองที่อยู่บริเวณด้านหน้าเนี่ยก็ทำให้มือเราไม่ไปบังช่องลำโพงนะครับก็คงให้เสียงที่ ยังคงเต็มประสิทธิภาพอยู่ขณะที่เราเล่นเกมในการถือหน้าจอแบบแนวนอน รวมถึงตำแหน่งของปุ่มกดต่างๆนะครับผมว่าเขาจัดวางมาได้ค่อนข้างดีสำหรับ L1 L2 เนี่ยเราสามารถใช้นิ้วชี้กดสลับได้เลย ส่วนปุ่มด้านหลังนะครับเราก็สามารถเลือกที่จะใช้เป็นนิ้วกลางในการแตะได้เช่นเดียวกันนะครับ มันทำให้เราสามารถเล่นเกมได้สะดวกมากๆ ไม่แพ้กับการถือพวกจอย controller เลยทีเดียว ส่วนข้อสังเกตในเรื่องของดีไซน์ตัวเครื่อง Lenovo Legion Phone Duel 2 นะครับ ก็คงเป็นเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องที่ถือว่าหนักพอสมควรเลยนะ ถ้าเกิดว่าจะถือเล่นเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยผมว่ามีอาการล้ามือได้เหมือนกันนะครับ อาจจะแนะนำว่าวางมันบนโต๊ะ แล้วก็เอามือเราวางบนโต๊ะให้โต๊ะช่วยรองรับน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยก็จะทำให้สามารถถือเล่นได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นการนอนเล่นบนโซฟาแล้วก็ถือตัวเครื่องแบบลอยๆเนี่ยผมว่าเล่นได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็จะเริ่มมีอาการปวดข้อมือแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำหนักของตัวเครื่องมันค่อนข้างเยอะทีเดียวเลย ส่วนในเรื่องประสิทธิภาพในการประมวลผลนะครับ เอาจริงๆเนี่ยด้วยสเปคของมันเองจากตัวหน้ากระดาษเองก็ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 888 Octa Core นะครับ ตัวนี้เราทราบกันดีว่าเป็นชิปที่แรงที่สุดบนโลก Smartphone Android นะตอนนี้ ส่วนเรื่องของ RAM นะครับ ตัวนี้เป็น RAM แบบ LPDDR5 มีตัวเลือกตั้งแต่ 12 GB แล้วก็ 16 GB นะครับ ส่วนตัวเครื่องรีวิวผมบอกก่อนเลยว่าเป็น RAM 12 GB โดยตัว RAM 12 เนี่ยก็จะมาพร้อมกับความจุในตัวเครื่อง 256 GB นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อ RAM 16 GB ก็จะได้ความจุ 512 GB ไปนะครับ อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะเป็นแค่ RAM 12 GB เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเล่นเกมทุกเกมได้ลื่นมากๆ แบบปรับสุดด้วยนะครับ เราสามารถปรับสุดได้ทุกเกมจริงๆ ผมเล่น ROX ปรับสุด frame rate สูง ROV ปรับสุด frame rate สูง PUBG ปรับการตั้งค่าระดับสูง frame rate ระดับสูงสุดนะครับ เช่นเดียวกับ Call of Duty หรือจะเป็นเกมอย่าง Genshin Impact เนี่ยสามารถปรับตั้งค่าแบบสูงสุดได้สบายๆ เล่นได้ต่อเนื่องแบบลื่นๆ ความร้อนออกมาจากตัวเครื่องก็ถือว่าน้อยมาก แล้วก็แทบไม่พบอาการกระตุกเลยแม้แต่น้อย เช่นเดียวกับการเล่นเกมอย่าง LOL Wild Rift นะครับ ตัวนี้รองรับการเปิด frame rate สูงที่ 120 เฮิรตซ์เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเล่นกันลื่นไหลสุดๆไปเลย มันเป็น Smartphone ที่เกิดมาเพื่อเล่นเกมแบบลื่นๆ อย่างแท้จริงเลยนะครับสำหรับ Lenovo Legion Phone Duel 2 เครื่องนี้ เช่นเดียวกับการเชื่อมต่อของรุ่นนี้นะครับ Lenovo Legion Phone Duel 2 เครื่องนี้มาพร้อมกับการเชื่อมต่อไร้สายที่เรียกได้ว่าเป็นระดับท็อปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อแบบ 5G นะครับ ตัวนี้รองรับ 5G ที่มี latency ค่อนข้างต่ำทำให้การเล่นเกมเนี่ยทำได้อย่างเสถียร รวมถึงการรองรับ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi 6 ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเชื่อมต่อหายห่วงนะครับ แล้วก็นอกจากการเชื่อมต่อไร้สายจะดีแล้วนะครับ Lenovo Legion Phone Duel 2 เครื่องนี้ยังรองรับการต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ถนัดเล่นด้วยการทัชสกรีนก็สามารถต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดเพื่อใช้ในการเล่นเกมได้เช่นเดียวกันครับมาถึงข้อสังเกตของ Lenovo Legion Phone Duel 2 กันบ้างนะครับสำหรับ Smartphone เกมมิ่งเครื่องนี้เนี่ยในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยผมไม่มีอะไรสงสัยมันเลยนะครับมันออกแบบมาให้เล่นเกมได้ดีมากๆ ประสิทธิภาพก็ดีสุดๆไปเลยนะครับรวมถึงฟังก์ชันตัวช่วยในการเล่นเกมก็เยอะแยะแบบว่าใช้กันไม่หวาดไม่ไหว แต่พอมาพูดถึงการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับ ผมว่า Smartphone เครื่องนี้มีข้อสังเกตหลายข้อเลยโดยเฉพาะการถ่ายภาพนะครับ ด้วยการที่ตำแหน่งของตัวกล้องหลังของ Legion Phone Duel 2 นะครับเขาวางไว้บริเวณตรงกลางเลยทำให้เวลาที่เราถือถ่ายวิดีโอหรือว่าถือถ่ายรูปเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสที่มือเราจะไปบังกับตัวกล้องได้ค่อนข้างเยอะนะครับแม้ว่า Lenovo เขาจะพยายามทำให้ตัวกล้องมันสเปคดูไม่ต่างจาก Smartphone ปกติทั่วไปมากนักนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่กล้องหลัก 64 ล้านพิกเซลใส่กล้อง Ultra Wide 16 ล้านพิกเซลมาให้แต่ว่าในเรื่องของตำแหน่งของมันผมว่าก็ยังแปลกอยู่ดีนะครับและต่อให้เราใช้งานมาจนชินแล้วนะครับมือเราไม่ไปบังกล้องแล้วแต่ว่าด้วยตำแหน่งของมันที่อยู่บริเวณกึ่งกลางตัวเครื่องเนี่ยเวลาที่เราไปจับภาพนะครับตำแหน่งของมันก็จะแปลกกว่า Smartphone ปกติทั่วไปพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าตำแหน่งของกล้อง Smartphone ปกติทั่วไปมันจะอยู่บริเวณกึ่งๆด้านบนของตัวเครื่องเนาะพอมาอยู่ตรงกลางก็เลยอาจจะจัดองค์ประกอบภาพยากสักนิดหนึ่งนะครับเช่นเดียวกับตัวกล้องหน้านะครับถ้าเกิดใครคิดว่าตัวกล้องหลังตำแหน่งมันแปลกแล้วนะครับกล้องหน้ามันเวลาเซลฟี่เนี่ยผมว่าตำแหน่งมันแปลกสุดๆไปเลยเพราะว่ากล้องหน้ามันอยู่บริเวณด้านข้างตัวเครื่องนะครับเวลาที่เรากดใช้มันก็จะ pop up เด้งขึ้นมาทำให้เวลาเซลฟี่นะครับมุมมันจะแปลกมากๆแล้วก็เวลาที่ปกติเวลาเราเซลฟี่เนี่ยเราก็จะมองที่หน้าจอใช่ไหมซึ่งมันจะทำให้ภาพที่ออกมาจากการเซลฟี่เนี่ยมันดูเพี้ยนๆไปหน่อยนึงครับเพราะว่าเราต้องปรับให้เราไปโฟกัสที่บริเวณกล้องที่มันงอกบริเวณด้านข้างตัวเครื่องแทนนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามในเรื่องของโหมดการใช้งานนะครับผมก็ต้องยอมรับว่า Lenovo นะครับใส่โหมดการใช้งานต่างๆในตัว Legion Phone Duel มาอย่างครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดการถ่ายภาพแบบปกติ หรือจะเป็นในเรื่องของการถ่าย Portrait นะครับตัวนี้ก็สามารถละลายหลังได้มีในเรื่องของโหมดหน้าชัดหลังเบลอมาให้สามารถถ่ายกลางคืนได้นะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับ Lenovo Legion Phone Duel 2 เครื่องนี้สามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุด 8K 24 เฟรมนะครับแต่ว่าในการใช้งานจริงทั่วไปเราก็ถ่ายแค่ 4K เนาะส่วนการถ่าย 4K เนี่ยตัวนี้รองรับการถ่าย 4K 60 เฟรมเลยนะครับเช่นเดียวกันกับ Full HD Full HD สามารถถ่ายได้ 60 เฟรมเช่นเดียวกันครับ นอกจากข้อสังเกตในเรื่องของตัวกล้องถ่ายรูปแล้วนะครับในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยจริงอยู่ที่ Lenovo Legion Phone Duel 2 เครื่องนี้นะครับมันมาพร้อมกับตัวพัดลม Turbo Fan นะครับพัดลมตัวนี้ช่วยในการระบายความร้อนได้ดีจริงๆแต่ว่ามันก็มีข้อสังเกตตามมาเหมือนกันนะครับก็คือในเรื่องของเสียงเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นในห้องที่ค่อนข้างเงียบนะครับเวลาที่ตัวเกมมันรันไปนานๆแล้วความร้อนมันขึ้นเนี่ยพัดลมมันหมุนปุ๊บนะครับต้องบอกเลยว่าเสียงพัดลมค่อนข้างที่จะดังแล้วก็กวนสมาธิพอสมควรเลยนะครับตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาสำหรับบางคนได้นะครับบางคนใช้งาน Smartphone เครื่องนี้ร่วมกับคนอื่นอยู่เช่นอยู่ในห้องหรือว่าอยู่ในบ้านนะครับอาจจะใส่หูฟังและเสียงไม่ไปรบกวนและ แต่ว่าเสียงพัดลมหลังตัวเครื่องเนี่ยก็อาจจะออกไปรบกวนคนอื่นแทนได้นะครับ ภาพรวมนะครับสำหรับ Lenovo Legion Phone Duel 2 นะครับผมเชื่อว่า Gaming Smartphone เครื่องนี้น่าจะตอบคำถามได้แล้วว่าทำไมเราถึงต้องซื้อ Gaming Smartphone มาเพื่อเล่นเกมนะครับสำหรับคนที่เล่นเกมแบบจริงจังเนี่ยการเล่นเกมด้วย Gaming Smartphone เนี่ยมันช่วยให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้น มีตัวช่วยในการเล่นเกมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ่มกดต่างๆนะครับในเรื่องของระบบการชาร์จเร็ว หรือว่าในเรื่องของหน้าจอการแสดงผลการตอบสนองหน้าจอที่ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับอย่างไรก็ตามนะครับข้อสังเกตของ Legion Phone Duel 2 ในมุมมองของผมเนี่ยก็คือในเรื่องของการใช้งานในชีวิตจริงนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของตัวกล้องทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยตำแหน่งมันค่อนข้างที่จะแปลกประหลาดไปสักนิดนึงนะครับอาจจะต้องปรับตัวในการใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะรวมถึงน้ำหนักตัวเครื่องนะครับที่ต้องบอกว่าน้ำหนักตัวเครื่องมันมากกว่า Smartphone ปกติทั่วไปเพราะว่าเขามีชุดระบายความร้อนติดมาให้ที่ตัวเครื่องเลยตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการดีไซน์ที่มันอาจจะดูเป็นเกมมิ่งมากไปนะครับพอไปใช้งานในชีวิตประจำวันก็อาจจะดูแปลกๆไปสักหน่อยหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามถ้าเกิดคุณเป็นคนที่รักในการเล่นเกมนะครับแล้วก็เล่นเกมมือถือเป็นชีวิตจิตใจเล่นบ่อยๆนะครับผมมองว่า Legion Phone Duel 2 เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีระดับต้นๆในท้องตลาดนะตอนนี้เลยนะครับด้วยสเปคที่มันแรงสุดๆนะครับตัวช่วยเล่นเกมที่ให้มาเยอะแบบสุดๆเลย ส่วนใครที่สนใจ Lenovo Legion Phone Duel 2 นะครับตัวนี้วางจำหน่ายแล้วนะครับมี 2 รุ่นด้วยกันเนาะเริ่มต้นที่รุ่น RAM 12 GB แล้วก็ ROM 256 GB นะครับหรือว่ารุ่นที่ผมมารีวิวเนี่ยนะครับราคาอยู่ที่ 24,990 บาท แล้วก็รุ่นท็อปสุดนะครับ RAM 16 GB ROM 512 GB นะครับราคาอยู่ที่ 29,990 บาท ผมมองว่าทั้ง 2 รุ่นนี้เลือกซื้อได้ตามงบประมาณเลยนะครับ ถ้าเกิดงบมีจำกัดก็แรม 12 ผมว่าเพียงพอแล้วนะครับ ROM 256 ก็โหลดเกมได้เยอะมากๆแล้ว ในเรื่องของประสิทธิภาพการประมวลผลผมว่าทั้ง 2 รุ่นนี้มันไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครงบไม่จำกัดก็จัดไปนะครับตัวท็อป RAM 16 ROM 512 ส่วนตัวเลือกในเรื่องของสีนะครับ Legion Phone Duel 2 ตัวนี้มาด้วยกันทั้งหมด 2 สีคือสีดำแล้วก็สีขาวนะครับแต่ตัวเครื่องรีวิวก็จะเป็นสีดำนะ ส่วนอีกสีหนึ่งก็สีขาวจะให้อีกความรู้สึกหนึ่งไปเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆอะไรพวกนี้มีเหมือนกันนะครับ สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ ตามตัวแทนจำหน่ายของทาง Lenovo เองรวมถึงโอเปอเรเตอร์อย่าง AIS นะครับ มีการจัดโปรโมชั่นนะครับ ซื้อเครื่อง Lenovo Legion Phone Duel 2 พร้อมกับสมัครแพ็กเกจรายเดือนก็จะได้รับส่วนลดค่าเครื่องกันไปนะครับ ติดตามรายละเอียดได้ทางหน้าร้านโอเปอเรเตอร์ได้เลยนะครับสำหรับรีวิว Lenovo Legion Phone Duel 2 นะครับก็จบไปเท่านี้ก่อนนะครับ ใครสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วย สวัสดีครับ